กะละมังเอาไม้กวาดโบก ชาวบ้านเนี่ยออกมาโบกกันครับเคาะหม้อเคาะกะละมังเอาไม้กวาดโบกเอาผ้าโบก คือสืบเนื่องจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยไปอยู่ตรงจุดนั้นนะฮะแล้วพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่ากระแสน้ำแรงเข้าไปไม่ได้เนี่ยยืนกันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วชาวบ้านก็พยายามส่งสัญญาณกัน
ไม่ได้เนี่ยนี่เองปล่อยไปไม่ได้ปล่อยไป ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้เนี่ยตาเขาก็เสียสละก็เอาเมียไปก่อน
อ๋อ โอเค
เดียวไง
อันนี้ช่วยเขาออกไปหรือว่าไง
เอาเขาออกไปเนี่ย
นะคุณตานั่งกลางนั่งกลาง
ช่วยตัวเองได้อยู่ กินข้าวยัง
ยังครับ เดี๋ยวมันมายังไม่ได้กิน
ได้ได้คุณตาจับกอดกอดไว้กอดไว้ เนี่ยนะครับ คนที่ชาวบ้านให้ดูรูปเมื่อกี้เป็นญาติเขาเนี่ยนะครับมีชาวบ้าน
ครับ
รอนะรอนะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับ BaoNoy Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางภาคอีสานหรือว่าทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวน้อยหรือว่า บ่าวลาวนะพี่น้องเนาะ ว้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตหนักก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยพี่น้อง เจ้าหน้าที่ทหารตอนนี้มูลนิธิต้องทำงานหนักเลยนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เลื่อนไปทางใด ทาง TikTok หรือว่าทาง YouTube พี่น้องก็เห็นข่าวหลายๆแฮงนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตหนักก็ว่าได้พี่น้องเนาะ ใน ต้นเดือนกันยาหรือว่า อาจสิเป็น ทั้งเดือนกันยาเลยก็ได้พี่น้อง ป๊าดโธ่ เห็นพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ ที่ ประสบ ภัยน้ำท่วมนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย ทางหลวงน้ำทา หรือว่าทางฝั่งไทยก็สิเป็นทางแม่สาย หรือว่าทางเชียงรายพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยเห็นก็ป๊าดเนาะ บางเทื่อก็คิดหนัก น้ำตาอยากออกพี่น้องเนาะ เห็นคลิปแบบว่าพ่อแม่พี่น้องโดน น้ำท่วมหนักนะพี่น้องเนาะ บางทีก็เป็น อันนี้พี่น้อง บางทีก็จนวิดหลังคาเฮือน บางบ้านก็จนออกจากบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วบ่าวน้อยก็เศร้าไปนำ แบบ เบิ่งคลิปแบบ ป๊า พี่น้อง บางมื้อก็นอนเบิ่งคลิป ส่งกำลังใจนะพี่น้องเนาะ หรือว่าเบิ่งคลิปส่งกำลังใจ มาให้พ่อแม่พี่น้อง จากหนุ่มคนหนึ่งที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้อง จากหนุ่มลาวคนหนึ่ง ที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯพี่น้อง เห็นแล้วก็ป๊าดโธ่ แบบว่าไปซ่อยแม่เนาะ บ่ว่าสิเป็นนำ ข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าเป็นเรือซะพี่น้อง เรือแบบที่เฮาพายแบบไปซ่อยแม่เนาะ บางเทื่อก็น้ำแฮง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต้องใช้แบบว่า อิหยังพี่น้อง ใช้โดรนบิน โอ้โห สุดยอดนะพี่น้อง ทางฝั่งไทยพี่น้อง เวลาการช่วยเหลือนะพี่น้องเนาะ บางทีก็ใช้สลิงพี่น้อง ใช้สลิงแขวนแบบว่าส่งอาหารไป แบบว่าเฮาไปบ่ได้ น้ำป่าแบบว่าน้ำมันไหลแฮงเกินพี่น้อง เฮ็ดให้เรือนี่ก็ไปบ่ได้พี่น้อง บางทีก็ต้องใช้โดรน บางทีก็ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์พี่น้อง บินแบบหย่อนลงมา ป๊าดโธ่ ทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดสุดยอดเลยพี่น้อง เวลาน้ำท่วมนี่เพิ่นบ่ปล่อยให้ถิ่มให้ปะเด้อเนาะ แบบว่าเข้าไปซ่อยเต็มที่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นจั่งใด เจ้าหน้าที่เพิ่นทำทุกอย่างนะแม่เนาะ บ่ว่าสิเป็นทางแพทย์หมอ หรือว่าทางตำรวจทหารเนี่ยพี่น้อง บ่ว่าทางมูลนิธิฝั่งไทย ร่วมใจกันไม่ทิ้งกันนะแม่เนาะ ป๊าดโธ่ ตอนนี้อยู่เมืองลาวเฮาพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มหลายๆ เนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าหน้าหล่อ หรือว่าดาราหลายๆ คน หรือว่าพวกขายครีมเนี่ยพี่น้อง แบบว่าดังขึ้นมาในทางโลกโซเชียล ก็เริ่มบริจาคของ หรือว่าช่วยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนื่องจากบ่าวน้อยได้ติดตามพี่น้องทางเพจพ่อค้าหน้าหล่อ เพิ่นก็ได้ บ่ว่าสิเป็นแพ็คมาม่า หรือว่าหยังเต็มใส่ถุงเฮ็ดเป็นอันนั้นมาพี่น้องเนาะ โอ้โห น้ำใจเพิ่นก็สุดยอดเลยเนาะ บ่าวน้อยก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง <coughs> บ่าวน้อยก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีเนาะ สำหรับคลิปบ่าวน้อยขึ้นไว้นี่ก็สิเป็นภาพที่ว่าการช่วยเหลือพี่น้อง ทางบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย ตอนนี้ได้เจอผลกระทบหนักเหมือนกันเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ ในรอบ 30 ปี หรือว่าในรอบ 20 กว่าปีขึ้นหลังก็ได้พี่น้อง ที่ว่าน้ำท่วมหนักแฮงขนาดนี้พี่น้อง เพราะว่าเขื่อนทางจีนก็ปล่อยน้ำมาหนักเลยพี่น้อง ระบายหนักเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดให้หลั่งไหลลงมาฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย บ่ว่าสิเป็นทางเชียงราย หรือว่าแม่สาย หรือว่าทางหลวงน้ำทาพี่น้อง ตอนนี้หนักหน่วงเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้น้ำป่าหรือว่าน้ำที่ไหลลงมา มาพัดเฮือนชาวบ้าน แล้วก็พัดงัวพัดควาย บ่ว่าสิเป็นสัตว์เลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง บ่าวน้อยได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งในติ๊กต็อกพี่น้องเอ้ย สัตว์นี่ตายแบบเสียชีวิตแบบโดนน้ำท่วมพี่น้อง ป๊าดโธ่ บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายพี่น้อง เพราะว่ามันท่วม มันท่วมหนักอีหลีพี่น้อง ท่วมแบบจนวิดหลังคาเฮือนเนาะ บางคนก็ออกจากเฮือนบ่ได้ บางคนก็อยู่หลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ย <sighs> เห็นแล้วก็คิดหนักพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่บ่าวน้อยก็เบิ่งคลิปพี่น้อง เบิ่งคลิปที่ว่าพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่ามูลนิธิเพิ่นไปซ่อยพี่น้อง ในการทำการไลฟ์สดตลอด 24 ชั่วโมงเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ ກໍມີດາລາຫຼາຍໆຊ່ອງພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນອອກໄປ ລວມກຳລັງອອກໄປເອົາອາຫານແຫ້ງ ຫຼືວ່າເອົາແບບນົມ ບໍ່ວ່າຊິເປັນມາມ່າ ເປັນປາກະປ໋ອງ ແບບຂະໜົມອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ທີ່ມັນກິນໄດ້ແບບບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ໄຟ ຍັງໄດ້กินເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ບໍ່ວ່າຊິເປັນດາລາຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າແບບວ່າຄົນດັງໆຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຝັ່ງໄທເຮົາ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ລະດົມກຳລັງນີ້ອອກຊ່ວຍເຫຼືອພີ່ນ້ອງ ບໍລິຈາກ ຫຼືວ່າເອົາແບບວ່າທຶນເຈົ້າຂອງພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ຫຍັງມາກໍຕຽມໃຫ້ມັນເລັວທີ່ສຸດແມ່ນເນາະ. ລ່າສຸດກໍມີມູນນິທິພີ່ນ້ອງ ຊິໄປຕັ້ງແຄມຢູ່ຊຽງລາຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິລົງຈຸດໃດພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມນຳກັນເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ່ແບບວ່າ ແບບໃຫ້ລວດເລັວເລີຍພີ່ນ້ອງ ບ່າວນ້ອຍເຫັນໃນຄລິບຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ລຽນແຖວກັນໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມີລົດເຈົ້າໜ້າທີ່ນຳໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າສຸດຍອດ ຫຼືວ່າວ່ອງໄວ ໄດ້ອະລັງການເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າໜ້າທີ່ຝັ່ງໄທ ເວລາມີປະສົບໄພຫຍັງກໍແປັບດຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວນ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ນອກຈາກກຳລັງໃຈເລັກໆນ້ອຍໆສົ່ງໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮຶດສູ້ ຫຼືວ່າຂໍໃຫ້ຜ່ານວິກິດພົ້ນໄປດ້ວຍກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ ອັບເດດສະຖານະການນ້ຳຖ້ວມວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຈົ້າໜ້າທີ່ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ທຳງານໜັກໜ່ວງຕະຫຼອດທັງຄືນພີ່ນ້ອງ ຂໍໃຫ້ຜ່ານພົ້ນໄປດ້ວຍດີເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວນ້ອຍກໍຊິຂໍຕົວລາ ຂໍກ່າວວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ.
พี่น้อง น้ำท่วมประเทศลาวเด้อ เขื่อนแตกแล้ว บ้านไปหมดแล้ว ย้ายขึ้นมาอยู่บ้านป้า ชั้น 1 ชั้น 2 ไม่ได้ โอ้ มาแฮงแท้น้ำ อันนี้เสี้ยวหนึ่ง บ้านเฮาหลังโน้น หลังโน้น นี่ หลังนี้ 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 ปลายนี่ ท่วมแล้ว
แล้วเมื่อกี้เนี่ยตาเขาก็เสียสละก็เอาเมียไปก่อน
อ๋อ โอเค
คนเดียวไง
อันนี้ช่วยเขาออกไปหรือว่าไง
เอาเขาออกไปเนี่ย
นะคุณตานั่งกลางนั่งกลาง
ช่วยตัวเองได้อยู่ กินข้าวยัง
ยังครับ เดี๋ยวมันมายังไม่ได้กิน
ได้ได้คุณตาจับกอดกอดไว้กอดไว้ เนี่ยนะครับ คนที่ชาวบ้านให้ดูรูปเมื่อกี้เป็นญาติเขาเนี่ยครับมีชาวบ้าน
ครับ
รอนะรอนะ
สู้นะสู้
สู้ทีมเจ็ตสกีกับกันจอมพลังนะมาช่วย สู้สู้